แก้วพี่ตาบอด
พี่ลินไปเราไปนั่งตรงนี้ดีกว่า
โอ้ยพี่อยากเล่นสไลเดอร์พอดีเลยอะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วพี่ลิน
วันนี้วัน ที่13วันศุกร์อะ
ฮะศุกร์13เหรอ
ทำไมอะเกล
วันนี้นั่งนี่เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟัง ศุกร์13นะคนอังกฤษอ่ะเขาถือว่าเป็นวันปล่อยผีหรือวันที่ผีออกมา
ฮะจริงเหรอ
จริง ใช่
พี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย
หนูเอาไปอ่านมาเมื่อวานเลยนะเนี่ย น่ากลัวนะ
น่ากลัวมากเกลและดูแถวนี้ดิ
มันโล่งมากเลยเนี่ย
วังเวงดูโอ้โห น่ากลัวมาก
เฮ้ย พี่ลิน แต่ที่นี่มันเหมือนมีคนตายเลยนะ
เกลพูดมั่ว
ไม่ได้มั่วเนี่ยที่มันออกข่าวเนี่ยจำไม่ได้หรอ
นี่มันสนามเด็กเล่นนะจะมีคนตายได้ไง
เขาออกข่าวว่ามีคนมาฆ่ากันที่นี่มาแทงกันที่นี่อ่ะพี่ลิน
จริงเหรอ
จริงแล้วก็แบบเป็นมัมมี่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรเกลอะไร
ขึ้นไปข้างบนดีกว่าหนูว่าข้างล่างมันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะ
เออพี่ก็ว่างั้นแหละ
พี่ลินห้ามไปบอกใครนะว่าหนูแอบดูข่าวเรื่องผีอ่ะ
โอเคโอเคพี่ไม่บอกใครแต่ที่เนี่ยมีคนตายจริงๆใช่ไหม
จริงสิไม่โม้ เฮ้ย
ขนาดลม
ชิงช้า ชิงช้า
ชิงช้าทำไมชิงช้ามันแกว่งเองงั้นน่ะ
จริง
ลมก็ไม่ได้พัดแรงอะไรขนาดนั้นนี่
แต่ว่าหนูอ่านข่าวมาเขาตายที่ชิงช้านะพี่ลิน
จริงเหรอ
จริง
พี่ว่าเราอะไม่ควรอยู่แล้วนะ
จริงเหรอ
แก้วพี่ตาบอด
อะไรวะ ไปไหนกันหมดวะเนี่ย
อ้าว หายไปไหนกันหมดอะ อะไรวะแค่ใส่หน้ากากอะ แค่นี้ก็กลัว น่ากลัวไปดีกว่า